ที่มันสิ่งที่เรียกว่าตัณหาตัณหาซึ่งมากไปกว่ากามกว้างขวางกว่ากามนี่ก็ มีเรื่องที่จะต้องพิจารณาด้วยกันทั้งสองฝ่ายด้วยเหมือนกัน ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่ได้ยินกันอยู่ทั่วไปนะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แต่นี่ความอยากที่จะดับทุกข์ มันก็มีประโยชน์ จึงมีคำพูด อยู่ว่าละ อาศัยตัณหาก็ละตัณหา อาศัยความอยาก ที่จะดับทุกข์ก็ละตัณหา ที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เสีย แต่โดยที่แท้แล้วมันคนละความหมายนะถ้าว่าถ้าว่าตัณหาตัณหาแล้วก็มัน เป็นเรื่องอยากด้วยอวิชชาโดยความโง่ ถ้าอยากด้วยสติปัญญาเขาไม่เรียกตัณหา แต่นี่ชาวบ้านเมาเมากันนะถ้าเป็นความอยากก็เป็นตัณหา ก็เลยมีคำพูดที่เรียกว่าอาศัยตัณหาละตัณหา ก็ต้อง เข้าใจ กันให้ถูกต้องเอาเอง เราจะต้องอยาก ที่จะฆ่าตัณหา มันจึงจะฆ่าตัณหา แล้วมันก็ดับทุกข์ได้ นี่เป็นคำพูดภาษาคนธรรมดาทั่วๆไป อาศัยความอยากเป็นเหตุให้กระทำ แล้วก็กระทำไปอย่างถูกต้องแล้วก็ก็ได้ประสบผล เช่นอยากจะทำนาทำสวนทำมาค้าขายก็อยาก ถ้าทำได้ถูกต้องมันก็ได้รับผล นี่อาศัยความอยาก เป็นกำลัง ให้กระทำไปในทางที่ถูกต้อง แต่ต้องรู้จักอยากอยากให้มันถูกต้องอย่าอยากด้วย ความโง่ จงอยากด้วยความฉลาดหรือสติปัญญา มันจึงจะช่วยแก้ปัญหาได้